รถหล่อจากกาตองนะครับ นี่ก็มาวิ่ง เหมือนกันนะครับ น่าจะเที่ยวที่10แล้วเดี๋ยวก็น่าจะเที่ยวสุดท้าย หน้างานก็แถวหน้าถ้ำนะครับ โอเค แล้วก็มาอยู่กับเจ้าโคมัตสุนะครับไอตัวนี้ที่ผมเคยบอกคลิป ครั้งก่อนนะครับ ระบบยังสมบูรณ์เลยนะครับเดี๋ยว ผมจะ ลงคลิปที่ผมถ่ายหน้าจอให้นะครับลงในคลิปนี้ด้วย ถือมา ประมาณ 400K นะครับ โอ้ นี่ก็เหลือแต่บิวอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเรียบร้อยเลย สวยเลยขึ้นมาทันที เจาะดินตับม้าอยู่นะครับช่วง บ่อนี้นะครับอยู่ในช่วง ดินตับม้า โอ้เจาะสบายเลยนะครับแก ระบบยังใช้ได้หมดเลยนะครับ3ระบบทั้งหมดมี High Medium และก็ Low นะครับ ถ้าระบบใหม่ๆในรถ รุ่น ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น Eco แล้วก็ Standard แล้วก็ Power นะครับสูงสุด โอ้ ถ่ายรอบๆไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ข้างหัวเก๋งนะ โอ้โหจัดเต็มอุ้มครับ สวยๆเลยบ่อนี้ลูกรัง กับหน้าดิน เยอะอยู่นะโอ้ ใครจะเข้ามาตักก็มาได้เลยนะครับ ทางออกก็สะดวกสบายติดถนนเลยแถวจานังนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ไม่มีอืดไม่มีนั้นเลยนะครับ ตามปกติเลย แต่ว่ามีควันนิดๆนะครับเครื่อง เดี๋ยวว่ามันนานแล้วนะตามอายุนะครับ ผมดูยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับเครื่องโคมัตสุนะครับ น่าจะต้องบิวเครื่องมาใหม่นะครับถ้าจะให้เร็วแรง ขึ้นมากว่านี้นะครับ นี่ก็เพิ่งกลับจากนางบานังสตานะครับแกไปตัด ขั้นนะครับ200 ไร่นะครับ แถวบานังเศร้าไม่ต้องพูดเลยนะครับถ้าทำนี่ก็เป็นร้อยๆนะครับ ตัดขั้น เป็นภูเขาเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ดูนะแม่เสียง ควันมีนะแต่ว่าในกล้องอาจมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะ ยังมีนิดๆเองนะ โซ่ก็หมดแล้วนะ ต้องเก็บต้องอะไร เยอะอยู่เหมือนกัน โอเคนะครับ นี่ก็สุดแดงแล้วนะครับ ก็ต้องขยับไปฝั่งนู้นเลย ค่อยๆเจาะนะครับ ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ แหมโคตร ถูกใจเลย กับสภาพที่ได้มานะในราคา ช่วงลงช่วงล่างนะครับก็พอได้อยู่นะครับเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนโรลเลอร์นะครับน่าจะเดิน ได้เร็วและก็กระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ โอ้เป็นแผ่นสุดๆเลย ดินตับมานะครับ โอ้ ถ้าใครเคยดูซานนี่นะครับ ตักบ่อนี้นะครับที่ผมถ่ายของเมืองแม่ลานนะครับโอ้ คิดยังไงกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ใครโคตร แม่นิ่งกว่ากันนะครับ โอ้ นี่ก็ เกาลงมานิดนึงก็ปีนขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็แกคุยกับแกนะครับคร่าวๆเมื่อกี้แกว่าจะเลาะตรงนี้ออกนะครับให้กว้างแล้วก็จะให้รถอยู่แล้วก็จะให้หกล้อ ถอยมาติดฝั่งนี้เลยตักใส่นะครับเพราะว่ามันสุดเขตพอดี มันจะได้ตักไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ค่อยๆไป จะเป็นลานกว้างแล้วทีนี้นะครับ หน้าดิน โอ้ เจอแข็งเจอแข็งนะครับ มีควันซะก่อนนะครับ แหลมเลยนะครับยิ่งตักยิ่งแหลม นี่ ดินตักมานะครับเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวผม จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าทันเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ ดีมากครับ นี่ โอ้ ไม่มีกระดกเลยรถนี่ balance ดีมากเลยตัวรถ โอ้ โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ